เคยเจอเพื่อนร่วมงานแบบนี้ไหม พูดดีๆก็ได้ แต่ชอบประชดประชัน ต่อหน้าเงียบใส่ แต่ลับหลังไปนินทา เวลาชมก็มาแบบพลังบวก เชิงลบ พฤติกรรมพวกนี้เรียกว่า passive aggressive หรือการไม่พอใจแต่ไม่ยอมพูดตรงๆ กลับใช้วิธีประชด เรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยมากในที่ทำงาน ลองนึกภาพตามนะ สมมุติว่าคุณ A ไม่พอใจคุณ B เรื่องงานที่ไม่เสร็จ แทนที่จะเดินเข้าไปคุยกันตรงๆ แบบมืออาชีพ กลับเลือกที่จะทำเหมือนคุณ B ไม่มีตัวตน เช่นทำเป็นไม่ได้ยินตอนประชุม หรือไม่ใส่ชื่อคุณ B ในนัดประชุม แล้วถ้าเราต้องเจอคนแบบนี้ล่ะ จะรับมือยังไง ลองดู สาม วิธีนี้ที่จะช่วยให้คุณจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมืออาชีพ หนึ่ง. ตั้งใจฟังสิ่งที่ไม่ได้พูด คน passive aggressive มักไม่พูดสิ่งที่คิดตรงๆ ลองสังเกตดีๆ จากน้ำเสียง สีหน้า หรือคำพูดประชดประชัน สอง. ชวนคุยอย่างใจเย็น ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเป้า หรือบรรยากาศเริ่มตึง ลองชวนคุยกันแบบตรงไปตรงมา การเปิดบทสนทนาด้วยความเคารพ จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และกล้าที่จะพูดมากขึ้น สาม. อย่าเล่นเกมกลับ สิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ อย่าประชดกลับ หรือทำเป็นตึงใส่คืน เพราะจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง ให้คุณนิ่งเข้าไว้ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อบอกให้เขารู้ว่าคุณจะไม่เล่นเกมอารมณ์นี้ด้วย ใครที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ บานปลายจนทำลายทีม มาเรียนรู้วิธีรับมือกับความขัดแย้งในที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ในคอร์ส Psychology of Conflict Communication จิตวิทยาในบทสนทนาไม่ลงรอย สอนโดยอาจารย์ดร.ถิรพุทธิ์ ปิติฉัตรนักจิตวิทยาองค์กร และอาจารย์ประจำจาก Chulalongkorn Business School สมัครเลยวันนี้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ